ตั้งแต่ Hunter x Hunter ตอนใหม่กลับมาตีพิมพ์ในนิตยสารรายสัปดาห์เมื่อไม่นานนี้ครับ ทุกคนก็คลั่งกันไปหมดเลยครับ นอกจากจะรอกันมานานแล้วก็เป็นการกลับมาปรากฏตัวของผู้ชายคนนี้ขึ้นด้วยครับ สุดหล่อขวัญใจแม่ยกฮิโซกะ ซึ่งมาในลุคปล่อยผม no makeup กระชากใจสุดๆฮะ ซึ่งเอาจริงๆนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่พี่แกปล่อยผมนะครับ แต่ว่าเพราะว่ามันคงจะมาจากการที่มังงะหยุดไปนานหลายปี แถมสภาพล่าสุดที่สู้กับคุโรโรลูซิเฟอร์เนี่ยพี่แกเหมือนเหมือนคนทำศัลยกรรมผิดพลาดนะครับ นี่ยังดีครับที่ดึงหน้ากลับมาเดิมได้ไงก็ไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นเพราะพลังเน้นของแกนะครับ ก็เลยทำให้มัมหมี่เขากรี๊ดแตกกันยกด้อมไปเลยนะครับ ซึ่งการที่ฮิโซกะได้รับความนิยมขนาดนี้เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วครับว่าเขาเป็นตัวละครที่ popular เป็นอันดับต้นๆของเรื่องเลย ด้วยการที่เป็นคนเอาแน่เอานอนไม่ได้ จะดีจะชั่วก็ดูไม่ค่อยออกทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกน่าค้นหาครับ แต่สาเหตุเหตุผลสำคัญที่เขาชอบผู้ชายคนนี้นี่คือคือหล่อครับ แล้วไม่ใช่หล่อธรรมดาด้วยนะฮะ เป็นหล่อแบบจิตๆครับ ซึ่งก็ไม่ผิดครับ เพราะฮิโซกะนี่มันก็พอจะพูดได้แหละว่ามันเป็นคนโรคจิตจริงๆนะครับ ซึ่งก็อยากรู้ครับว่าไอ้ที่ว่าจิตเนี่ยมันจิตแบบไหนกันแน่ ผมก็เลยไปค้นเรื่องนี้มาครับ พูดถึงความโรคจิตอะไรพวกนี้นะครับ ขอพูดถึงบุคลิกของฮิโซกะกันก่อน เขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างหมกมุ่นกับตัวเองครับ ทำอะไรเพื่อความพอใจของตัวเองเท่านั้นครับ แล้วเขาก็พอใจกับการที่ได้เห็นศัตรูหลั่งเลือด รวมไปถึงสู้กับคนเก่งๆ ชื่นชอบความซาดิสเจ็บปวดทรมาน ออกแนวมาโซคิสด้วยนะครับ ที่สามารถเอาความเจ็บปวดนี้มากระตุ้นอารมณ์ทางเพศหรืออะไรแบบนี้ได้นะครับ แม้ว่าจะมีความชอบในการฆ่านะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ฆ่ามั่วซั่วนะครับ แต่จะฆ่าเฉพาะคนที่ขัดขวางหรือคนที่คิดว่าเขาคู่ควรที่จะฆ่าเขาเท่านั้นนะฮะฮิโซกะไม่ได้สนใจครับว่าสิ่งนั้นที่เขาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหรือว่าไม่ดี สนใจแค่ว่าอยากทำไหมมากกว่า แม้ว่าจะเป็นการช่วยเหลือตัวเอกก็ตามนะครับ ทั้งนั้นที่เขาก็อาจจะอยู่อีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็สามารถทำได้ครับ หากนั่นทำให้เขาสนุกการปล่อยกรหรือขี้รัวให้ได้เติบโตในวันใดวันหนึ่งจะแข็งแกร่งจนเขาอยากฆ่าเนี่ย นี่ก็นับเป็นความสนุกส่วนตัวของเขาเหมือนกัน ทุกการกระทำของฮิโซกะเนี่ยมีเหตุผลของตัวเองมารองรับครับ แม้ว่าเหตุผลนั้นเราอาจจะมองว่ามันไม่ค่อย make sense ก็ตาม แต่ก็นับว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวของฮิโซกะ คือฮิโซกะเนี่ยมีความเป็นคนไม่ระบุเพศมากๆด้วยนะครับ มีรสนิยมทางเพศออกไปในทางหลากหลาย ชอบได้ทั้งตัวละครที่เป็นผู้ชายเป็นผู้หญิง ชอบใส่ส้นสูง มีการแต่งหน้าแต่งตา แต่ที่เหนือกว่านั้นครับคือการแต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยเหมือนโจ๊กเกอร์ คือไม่ใช่โจ๊กเกอร์แบทแมนนะฮะ เป็นโจ๊กเกอร์ที่เป็นตัวตลกบนไพ่นะครับ ซึ่งมันก็มีความหมายเหมือนหน้าไพ่นั้นด้วยนะครับ คือไพ่โจ๊กเกอร์เป็นไพ่นอกสำรับนะครับ การเล่นไพ่บางชนิดเนี่ยไม่ต้องใช้ แต่บางชนิดก็ต้องใช้โจ๊กเกอร์ ชนิดไหนที่ต้องใช้โจ๊กเกอร์เข้ามาเนี่ย ไอ้ไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญในการพลิกเกม เป็นตัวทีเด็ดครับ ที่ถ้าไม่ดี ก็จะเหลวไปเลยอะไรแบบนี้นะครับอย่างโป๊กเกอร์เนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้ไพ่โจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นตัวแทนของไพ่ใบอื่นได้มันก็จะเข้ากับการเอาแน่เอานอนไม่ได้ของฮิโซกะอยู่เหมือนกันส่วนอาการโรคจิตที่ผมบอกเนี่ยนะครับของตัวฮิโซกะผมไปอ่านเจอในเว็บบอร์ดฝรั่งแห่งหนึ่งที่เขาคุยกันนะครับมีคนตั้งคำถามครับว่าฮิโซกะนี่มันเป็นไซโคพาธหรือว่า sociopath กันแน่พออ่านแล้วก็อืมน่าสนใจนะก่อนอื่นก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าทั้งสองอย่างนี้มันคืออะไร sociopath นะครับคืออาการผิดปกติทางบุคลิกภาพอย่างหนึ่งมีการต่อต้านสังคมไม่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมีความเห็นแก่ตัวเป็นหลักนะครับมีความสามารถพิเศษในการหาเหตุผลมารองรับการกระทำที่ไม่ดีของตัวเองนะครับอย่างที่บอกครับจะ make sense ไม่ make sense ของคนอื่นไม่สนใจแต่ตัวเองมีเหตุผลก็แล้วกันขณะที่ไซโคพาธนะครับทางเว็บไซต์ของกรมสุขภาพจิตบอกว่าก็เป็นหนึ่งในกลุ่มโรคบุคลิกผิดปกติแบบต่อต้านสังคมเหมือนกันมักจะมีจิตใจที่แข็งกระด้างครับชอบความรุนแรงมีความผิดปกติทางอารมณ์และก็ความคิดมักเชื่อมโยงกับพฤติกรรมความรุนแรงที่เกิดขึ้นซ้ำๆรวมไปถึงก่อให้เกิดอาชญากรรมด้วยเอาจริงๆสองอย่างเนี่ยแทบจะแยกจากกันลำบากมากเลยครับกับการวิเคราะห์แยกแยะสองประเภทนี้เพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันหลายอย่างจะระบุชัดเจนเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลให้มากขึ้นกว่านี้คือเพราะว่าสมองความนึกคิดของคนเราเนี่ยนะครับมันซับซ้อนจนไม่สามารถจะแยกเป็นประเภทใดประเภทหนึ่งได้ง่ายๆหรอกครับแต่ว่าจากการหาข้อมูลเนี่ยนะครับพบว่าความต่างของโรคจิตเภททั้งสองชนิดนี้ทั้ง sociopath แล้วก็ไซโคพาธนะครับบางครั้งถูกเรียกรวมกันด้วยซ้ำแต่ก็มีจุดต่างอยู่พอสมควรเหมือนกันคือ sociopath เนี่ยจะสามารถเข้าใจและก็รับรู้สึกถึงความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นได้คือเข้าใจเรื่องความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับแต่จะไม่สนใจเลือกที่จะไม่แคร์ขณะที่ไซโคพาธในจุดนี้เนี่ยเขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้เลยนะครับแต่ว่าเขาสามารถเสแสร้งทำเป็นเหมือนเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้อีกเรื่องนึงครับ sociopath มักจะมีความใจร้อนมีความก้าวร้าวมากกว่าขณะที่ไซโคพาธเนี่ยจะเป็นคนดูใจเย็นแล้วก็ช่างวางแผนสุขุมรอบคอบ sociopath มักจะมีการไม่เข้าใจสังคมแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติไม่ได้ทำได้ยากแต่ไซโคพาธสามารถทำตัวเองกลมกลืนไปกับสังคมได้ฟังๆแล้วรู้สึกกลัวฝั่งไซโคพาธมากกว่านะครับแล้วดูจากความต่างเหล่านี้ครับพฤติกรรมของฮิโซกะเนี่ยมีความเจ้าเล่ห์มีการวางแผนอยู่กับสังคมได้แต่ก็รู้สึกถึงแค่ตัวเองไม่ได้เห็นใจคนอื่นจริงๆครับแต่เสแสร้งทำเป็นเห็นใจได้นี่ฮิโซกะชัดๆเลยผมเลยมองว่าจากพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันเอียงมาทางไซโคพาธมากกว่าสำหรับฮิโซกะซึ่งก็ถ้าจะให้ระบุให้ชัดขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะบอกได้ว่าเป็น sadistic psychopath คือเป็นไซโคพาธที่มีความซาดิสชื่นชอบความรุนแรงนั่นเองนะฮะและความรุนแรงที่กระทำกับตัวเองด้วยนะเออนะครับซึ่งตัวละครฮิโซกะเนี่ยนะครับเขาไม่เคยเล่าเรื่องปูมหลังในชีวิตของตัวเองเลยในสมัยเด็กๆว่าโตมายังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อาการไซโคพาธเนี่ยมันสามารถมีสาเหตุมาจากพันธุกรรมได้ครับมีความผิดปกติทางสมองหรืออุบัติเหตุทางสมองได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นไซโคพาธนะครับคือมีเรื่องของพันธุกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีพ่อที่เป็นฆาตกรหรืออะไรแบบนี้นะครับมันก็มีความเป็นไปได้ ขณะที่เรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ยมันจะเอียงไปทาง sociopath มากกว่าเพียงแต่ว่ามันก็สามารถเกิดขึ้นได้ดังนั้นเราสามารถจินตนาการได้ครับว่าฮิโซกะเนี่ยอาจจะเกิดจากทั้งพ่อที่เป็นฆาตกรมีอุบัติเหตุทางสมองรวมไปถึงเมื่อมีพ่อที่ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการเลี้ยงดูที่ไม่ดีได้เช่นกันอย่างเช่นการทารุณกรรมในวัยเด็กการถูกเลี้ยงดูแบบเพิกเฉยมีอาชญากรรมในครอบครัวที่อาจจะเป็นพ่อหรือแม่ที่ถูกฆ่ารวมไปถึงก็เกิดความแตกแยกในครอบครัวก็สามารถทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ครับดังนั้นเราอาจจะสามารถเดาปูมหลังของฮิโซกะจากโรคจิตเภทเหล่านี้ได้ว่าเขาอาจจะมีคนในครอบครัวที่มีอาการไซโคพาธเหมือนกันอาจจะมีการก่อเหตุอาชญากรรมหรือทารุณกรรมต่างๆส่วนนี้เนี่ยผมขอหยิบข้อมูลสนับสนุนมาหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการตั้งชื่อพลังเนนของฮิโซกะว่าบันจี้กัมแล้วก็ texture พิสดารซึ่งสองชื่อนี้นะครับถ้าหาจากข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นชื่อยี่ห้อของหมากฝรั่งที่ฮิโซกะชื่นชอบในวัยเด็กมันเหมือนกับว่าไอ้หมากฝรั่งที่เขาชอบกินเนี่ยมันเป็นความสุขเดียวของเขาในวัยเด็กหรือเปล่าก็เลยหยิบมาตั้งชื่อเป็นเนนซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าความสุขเดียวของเขาแม่งมีแค่การกินหมากฝรั่งอะดังนั้นเรื่องอื่นๆในชีวิตมันดูจะเลวร้ายมากๆเลยสำหรับเขานะครับเลยทำให้เขาโตมาเป็นคนแบบนี้แต่ก็นั่นแหละเขาก็ยังเป็นที่ชื่นชอบของคนในการ์ตูนแฟนๆการ์ตูน Hunter x Hunter นะครับเพราะว่าอ่ะมันก็ดูมีเสน่ห์นะถ้าเป็นการ์ตูนคือถ้าเป็นชีวิตจริงมันก็อีกเรื่องนึงนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบข้อมูลการ์ตูนเกมต่างๆเหล่านี้นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Brother Bear กันเยอะๆนะครับเราหวังว่าเราจะมีกำลังใจที่จะทำข้อมูลเหล่านี้ออกมาอีก พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ